สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเกษตรรวมมิตร หลังจากที่ห่างหายไปหลายมือครับพี่น้องค่าเกี่ยวเข่าอยู่ครับ นี่ก็มาอัปเดต แม่น้ำตาลครับพี่น้อง สองเดือนกว่าแล้วพี่น้องท้องเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นคัก เขาไก่ว่าได้ปานใดเพราะว่าเพิ่น ย่ำกินอาหารเพิ่นอยากหวงแหน่จักหน่อยท้องเพิ่นเริ่มย่อนคักแล้วครับพี่น้อง ครับ <coughs> สองเดือนกว่าๆครับพี่น้อง อีกประมาณ เดือนเดือนน้อยๆครับ ปีใหม่พอดีครับพี่น้อง กำหนดของเพิ่นปีใหม่พอดี ประมาณย่างเกินปีใหม่กับประมาณวันที่สามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันอ้วนจำม่ำครับพี่น้องขนเพิ่นกำลังเริ่มขึ้นก็สิเต็มแล้วพี่น้อง กำลังสิเริ่มสวยนี่ครับพี่น้อง อาหารไข่เพิ่นเต็มที่เลยพี่น้อง พาไปเบิ่ง สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆได้อพี่น้องเด้ออัปเดตไปเบิ่งเรื่อยๆจนก็ฮอดมื้อเพิ่นกำหนดคลอดพุ่นละครับพี่น้องฝาก พี่น้องทุกผู้ทุกคนติดตามมาได้อพี่น้องเด้อพาไปเบิ่ง ลูกๆของเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับพี่น้องพามาเบิ่ง ลูกๆของเพิ่น นี่ครับ อันนี้คือยัง หมูจากคอกอื่นนะพี่น้องเด้อเอาเข้ามา ซื้อเพิ่นมาใหม่ นี่ครับ คิดคิดว่าสงสัยสิท้องแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าท้องเพิ่นเริ่มนั่นแน่จักหน่อยแล้ว อันนี้คือจังซุมลูกๆของแม่น้ำตาลครับพี่น้องนี่ครับ ออกจะเป็นสี ที่เผือกสีทองครับพี่น้องเผือกขาวกับเผือกทอง นี่คือลูกเพิ่นกำลังอ้วนๆ นี่ตัวผู้สามตัวแม่สองครับพี่น้อง หลังจากที่แบ่งให้เพิ่นไป ทั้งหมดมีสิบ สิบตัวครับพี่น้องแบ่งให้เพิ่นไปแล้ว ห้าตัว เหลืออยู่ตอนนี้ห้าตัวครับพี่น้อง ก็ยังเปิดแบ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ พ่อพันธุ์สีเผือกทองครับพี่น้อง ยังเปิดแบ่งอยู่ ไปเบิ่งปอกพ่อพันธุ์เพิ่นครับ นี่มาเบิ่งพ่อมัน นี่ครับพ่อเพิ่น ซุมนี้คือยังที่ให้ เจ้าขาวพองนี่ผสมหมดทุกตัวเลยครับพี่น้องก็เลยแยกแยกมาไว้พี่ นี่ครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์ประจำคอกครับเจ้าขาวพองครับพี่น้อง ไปสามปีแล้วพี่น้องนี่ครับ ซุมนี้ก็เลยเอาเขามาไว้เพิ่นผสมก็เลยเอาเขามาไว้น้ำกัน ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามทางช่องเกษตรรวมมิตร ฝากกดคนละหนึ่งติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ มีแรงบันดาลใจทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับแม่น้ำตาลครับ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ครับท้องเพิ่นก็กำลังย่อนครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ไม่มีอย่างไรคลิปหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ